สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ วิเคราะห์คดี ทนายเดชา วิเคราะห์คดีแตงโม ชี้เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ แพแตกแล้ว ทนายเดชา วิเคราะห์คดีแตงโม หลังแม่แตงโมยกเลิกมอบอำนาจอัจฉริยะ ชี้เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ จากกรณีนายมงคลกฤษหรือสสเต้ พร้อมกับนางพนิดาไลฟ์สดชี้แจงกรณีนายอัจฉริยะยื่นฟ้องคดีแตงโมต่อศาลตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดแปด สองแปดเก้า ซึ่งแม่แตงโมยืนยันได้ยกเลิกหนังสือมอบอำนาจของนายอัจฉริยะแล้วนั้น ล่าสุด สิบห้า มิถุนายน ทนายเดชาไลฟ์สดวิเคราะห์คดีแตงโมจากผู้เกี่ยวข้อง เปิดเผยว่า สิบสี่ มิถุนายนได้คุยกับคุณแม่แตงโม ความสัมพันธ์เราไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองกัน แม้ไม่ได้เป็นทนายความแต่ก็เป็นเพื่อนกัน คุณแม่ยืนยันว่ายกเลิกการมอบอำนาจไปแล้ว และจะไปแจ้งต่อศาลจังหวัดนนทบุรีว่าได้ยกเลิกการมอบอำนาจก่อนที่นายอัจฉริยะจะยื่นฟ้อง ซึ่งในกรณีที่เป็นการฟ้องโดยไม่มีหนังสืออำนาจ ผลทางกฎหมายจะตามมามากมาย อาจเข้าข่ายการฟ้องเท็จ และอาจโดนฟ้องกลับ ส่วนการยกเลิกมอบอำนาจไม่จำเป็นต้องทำเป็นหนังสือ แค่แสดงเจตนาหรือบอกยกเลิกผ่านสถานีโทรทัศน์ก็ได้ ทนายเดชายังกล่าวอีกว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ แพแตกแล้ว ต้องรอดูต่อไปว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร และได้บอกกับคุณแม่แตงโมว่าขอให้ตั้งสติให้ดี การจะฟังเรื่องอะไรจะต้องมีหลักฐานชัดเจนมารองรับ รวมทั้งอยากให้โซเชียลตาสว่างว่าไม่มีหลักฐานว่าเป็นการฆาตกรรม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ